หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับสามารถสกรีนในรูปแบบไหนได้มั่งนะครับ เพราะว่าส่วนผสมของผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ จะมีส่วนผสมของพลาสติกอยู่นะครับ การนำผ้าโพลีเอสเตอร์มาใช้งานนะครับ ก็มีปัจจุบันนะครับให้เห็นอยู่มากนะครับ เนื่องจากผ้าที่มีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์เป็นผ้าชิ้นเดียวครับที่สามารถทำการพิมพ์ sublimation ได้นะครับ ซึ่งไม่มีข้อจำกัดเรื่องสีหรืออะไรพิมพ์ลงบนผ้านะครับ จึงถูกนำมาทำเสื้อผ้าอย่างเช่นเสื้อผ้ากีฬาชุดออกกำลังกายนะครับ ชุดสูทหรือชุดยูนิฟอร์มเป็นต้นนะครับ และด้วยคุณสมบัติของผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับที่ดูแลรักษาง่ายนะครับ มีความคงทนจึงทำให้ผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ถูกนำไปผลิตสินค้าพรีเมียมต่างๆนะเช่นกระเป๋ารองเท้าปลอกหมอนนะครับ และเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ลืมไม่ได้นะครับ ผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับยังสามารถสกรีนสียางได้อีกด้วยนะครับ เพราะสียางนะครับมีความหนืดความคงทนนะครับ ต่อผ้าโพลีเอสเตอร์มากๆนะครับ